นะครับ
ก็ที่วัดนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้มาแล้วก็อยากมาอีก
เพราะว่าตอนนี้เรา ยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะ นะครับ ท่านสังเกตแล้วว่า
ก็ขอเชิญ
ยังโล่งอยู่
เพื่อนๆหรือว่าใครที่มีจิตศรัทธามาที่วัดนี้ก็ขอเชิญนะคะ
นะครับสียังไม่ได้ทาหน้าต่างยังไม่มี นะครับยังขาดอีกเยอะนะครับ
ขอบคุณมาก
ก็ต้องอาศัยแรงบุญ
กัน
ใช่ไหมเขาเหมือนหน้า
ไอ้นี่งวด
เฮ้ยหลวงพ่อ
ดารา
ที่แล้วก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
เห็นหลวงพ่อสายนะ
อ้าวเหรอไม่โทรบอกพี่เลย
ราชบุรี
มาจากชลบุรี มาจากชลบุรีอะค่ะ มาที่มาที่วัดเนี้ยก็ประมาณสามครั้งแล้ว แล้วครั้งแรกที่บูชาเต่าไปก็ ฝันฝันเห็นหวย ก็ถูกสามตัวตรง
เอาชุดต่อไปลุกขึ้นมาเลยนะครับต่อมาเลยนะครับต่อมาเลย
แล้วก็ สองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็เลขวิ่งอีก
นะเออเดี๋ยวหมดจัดต่อมา
ใช่
โอ้
เลยนะครับ
ก็เลย อธิษฐานว่าถ้าเกิดถูกอีกก็จะมาอีกอะไรเงี้ย ก็เลย
ก็ถูกอีก
ก็ถูกอีก ไม่พอถูกแล้วก็มาวันนั้นมี
นะครับอย่างที่อาจารย์ท่านบอกนะครับอาจารย์ท่านบอกว่านะ
มีงานกฐิน ก็เลยมามาเป็นเจ้าภาพ
ใครที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพใหญ่
ถวายกฐิน
นะครับใครที่จะร่วมถวายปัจจัย
กับหลวงพ่อ แล้วกลับไป
นะครับในวันหล่อพระ
งวดงวดที่สองก็โดนอีกก็ถูก
นะครับก็ขอเชิญติดต่อได้ที่หน้าห้องหรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสายได้นะครับ
เอ้ยวันกฐินก็ต้องเจอพี่เด้ ใช่ไหม
ก็จำไม่ได้ <laughs> จ้ะ
เหรอ เพราะอาร์ตมาวันกฐินเนี่ยใช่ไหมเออ
จ้ะ เห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวต้องไปดู ในคลิปที่เป็น อ่ากฐินดาราใช่ไหม แล้วก็อาร์ตพระสูตรเนี่ยวันนั้นพี่ลงโพสต์ไว้
จ้ะ
ลองเข้าไปดู
ไม่รู้ว่าเล่มนี้หรือเปล่า มีอยู่พี่
มีมีเล่มนี้ก็มีนะแต่ของผมจะเป็นทีวีในเน็ตจะไปดูในเน็ต
เหรอคะ
ครับผมดูได้เลยตอนนี้ก็ดูอาร์ต
ครั้งที่สอง ก็ความฝันก็ฝัน แต่ทีนี้ก็ไปเล่าที่โรงงานให้เพื่อนฟัง ไม่รู้จะเคลื่อนหรือเปล่าเนาะเราก็อยากให้เพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเล่า แต่ความฝันเราก็ไม่ออก แต่ก็มาออกอายุตัวเองก็ซื้ออายุตัวเอง
เราถูกคนเดียว
ใช่
เพื่อนไม่ถูก
<laughs> ไม่ถูก
<laughs>
<laughs> แล้วงวดที่สามก็งวดที่แล้วสองเจ็ด ก็ซื้อทะเบียนรถตัวเอง
ถูกอีก
ถูกอีก
ทะเบียนอะไรครับ
แปดสามสองเจ็ด
โอ้โห งวดนี้เล่นอะไรครับผมจะฝากเล่นเลย
งวดนี้แม่ฝันเห็นเห็นเห็นหนูขับรถกลับ
อ่า
นะครับส่วนข้างหลังนะครับใครที่อยากจะเข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำของเราด้านหลังมี
บ้านแล้วเห็นแต่หัวรถนะ แล้วทีนี้พอดีว่าทะเบียนป้ายแดงของหนูมันเป็นแปดสามสองเจ็ดใช่ไหม
นะครับด้านหลังของเรามีห้องน้ำทางซ้ายทางขวานะครับ
แล้ววันศุกร์ที่แล้วเขาให้ไปเอาทะเบียนป้ายขาวมา ก็เป็นแปดห้าสามห้าศูนย์แปดสาม
ส่วนอาหารขนมจีนเรารู้สึกยังอยู่นะ
ห้าศูนย์แปดสาม เดี๋ยวจะกลับไปบอกแฟนพี่
ด้านซ้ายมือของผมนะครับยังอยู่นะ
แล้วแปดสามมันป้ายแดงมันเป็นแปดสามข้างหน้าใช่ไหม
ขนมจีนยังอยู่นะ ใครที่
แล้วป้ายขาวมันเป็นแปดสามข้างหลังไงมันตรงกันไง
หิว นะครับอยากจะทานอาหารรองท้องเชิญได้เลยนะครับ
ก็ว่าจะซื้อตัวนี้
คือเลขเด็ดงวดนี้แปดสาม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ หนูก็ว่าจะ
ไม่งวดนี้ต้องงวดหน้านะ
<laughs> จ้ะ
อ่ารู้สึกยังไงกับบรรยากาศที่เรามาทำวันนี้
แบบมีแต่อยากจะมาที่วัดเนี้ยพี่รู้สึก
ถ้าถูกหวยบ่อยบ่อยขนาดนี้แฟนผม
แล้วรู้สึกว่างวดนี้
ก็มา
ก็อยากมา
นะครับท่านอาจารย์ยศได้มีของดีๆมาฝากนะ
มาเกือบทุกอาทิตย์อะ ถ้าอย่างไม่มาก็สองอาทิตย์สองอาทิตย์เว้นอะไรอย่างเงี้ย
อยู่หน้ากุฏิพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะ เออใครที่
อยากมา ใจอยากมาไงมาแล้ว
อยากจะ มีโชคมีลาภนะเออไปดูได้เลยนะ
มีความสุขไงไม่รู้อะ
พบหลวงพ่อบ้างไหมครับที่ได้ได้สนทนากับหลวงพ่อบ้างไหม
ไปดูได้
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ พอมาเข้าพิธีก็ได้คุยกับหลวงพ่อบอกหลวงพ่อขอให้หนูถูกหวยถูกลอตเตอรี่
หรือว่า บัตรคิวของท่านถ้าท่านจำได้นะ ก็ลองลองดู
เออ ขอให้ถูกขอให้ถูกกัน
นะ
อ่
ว่าอย่างเงี้ย
อย่าไปเล่นมาก
าถูกไหม
ก็งวดนั้นก็ถูกสองแปดอะ
นะครับการพนันเล่นมากไม่ดี
อ๋อคือหลวงพ่อทำตามสัญญาแล้วว่า
ซื้อสักคนละห้าร้อยพอ
เองขอถูกข้าก็ให้อะไรเงี้ยนะหลวงพ่อจะพูดแบบลูกทุ่งนะเออ ตอนตอนหลวงพ่อทำพิธีแปลธาตุเสริมดวง
นะครับใครที่ต้องการแผ่นทองนะครับยกมือนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราเดินไปให้นะครับ
แล้วตอนตอนที่จะจบอ่ะหลวงพ่ออวยพรว่าไงนะ
ขอให้ขอให้รวยขอให้
ไม่
อ่
รวย
ต้องเดินมานะครับถ้าเกิดท่านยกมือเจ้าหน้าที่ของเราจะเดินไปให้
านะนะ แสดงว่า น้องมาหลายครั้งแล้วพี่ต้องเคยถ่าย
นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเขียนบอกเจ้าหน้าที่ของเราได้เลย
ถ่ายน้องทำพิธีเสริมดวงนั่งข้างในนั่งนอก
นะครับบอกทางเจ้าหน้าที่ของเรา
ครั้งแรกที่มานั่งตรงหน้าประตูอะพี่ครั้งแรกที่เข้าพิธีอะ
นะครับหรือว่า เราอยากจะมีส่วน
เข้าพิธี
พี่ว่าพี่คุ้นๆกับน้องเขา
ร่วม นะครับในการ
มาด้วยกัน
ใช่ไหมเขาเหมือนหน้า
ไอ้นี่งวดที่
ช่วยหลวงพ่อ
ดารา
แล้วก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
หลวงพ่อสายนั้น
อ้าวเหรอไม่โทรบอกพี่เลย
สร้างกุฏิ นะ
ก็ที่วัดนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้มาแล้วก็อยากมาอีก
เพราะว่าตอนนี้เรา ยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะ นะครับ ท่านก็สังเกตแล้วว่า
ก็ขอเชิญเพื่อนๆหรือว่าใครที่มีจิตศรัทธามาที่วัดนี้ก็ขอเชิญนะคะ
ยังโล่งอยู่ นะครับสีไม่ได้ทาหน้าต่างยังไม่มี นะครับยังขาดอีกเยอะนะครับ
<laughs> ขอบคุณมาก
ก็ต้องอาศัยแรงบุญ
ขอบคุณ